They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go! I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing.
โอเคสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เนี่ยมาดูคลิป gameplay พ่อบูตันกันดีกว่านะครับผมเล่นโดยคุณด็อกคิวนะผมเป็นยูทูบเบอร์ชาวต่างชาตินะฮะก็ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปตามเขาได้เลยนะผมแล้วก็เขามีเรือด้วยนะผมก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้า Discord ไปได้เลยนะบอกเลยว่าช่องนี้เนี่ยมีแต่คอนเทนต์ตัวละครบูตันทั้งนั้นเลยนะผมตั้งแต่คิดรอแล้วนะโดยวันนี้เนี่ยเขามี gameplay มาให้เราผมสาม gameplay นะผมเรามาดูไปพร้อมกันดีกว่านะผม เกมแรกเนี่ยก็มาด่าของเดดโลซ่านะผมทีมคุณด็อกคิวนี่เป็นหนวดขาวนะผมคิดรอนะยังตกไฮบริดแล้วก็โซโลนะผมฝั่งนู้นเนี่ยก็เช่นกันนะหนวดขาวอัลเบอร์บิ๊กมัมแล้วก็ลูฟี่เสื้อเหลืองนั่นเองนะผมคุณด็อกคิวดึงธง เอ ได้นะผมบอกเลยว่า meta นี้ฮะใครได้ธงกลางก่อนชนะสูงมากนะผมแล้วก็ได้ไปแล้วนะผมทีมคุณด็อกคิวนะ แต่ว่าตอนนี้มีหนวดขาวแค่ตัวเดียวนะผมคุณด็อกคิวจะไปเติมธงเลยหรือเปล่านะผมหนวดขาวบูตัน ยังไงฮะเพราะว่าเอ้ยเพื่อนฝั่งซ้ายอยู่เยอะนะผมเลยอาจจะมาเติมธงขวาก่อนนะ เพื่อนฝั่งซ้ายอาจจะกันธงได้อยู่มั้งอะไรแบบนี้นะผมเฮ้ยเหมือนเขาจะบุกมาเลยหรือเปล่านะเนี่ย ธงดีนะผมบุกมาแล้วฮะ มีหนวดขาวมาด้วยนะผม เอาแต่ถอยมาก่อนนะให้โซโลจัดการไปนะผม มาเติมเกียรติธงบีให้ได้ก่อนนะ ตอนนี้โซโลก็พยายามจะจัดการหนวดขาวไปนะผม ธงซ้ายก็ยังไม่เสียแต่ว่าตอนนี้โซโลใกล้จะเสียท่าแล้วก็เข้ามา skill ใส่ไปเต็มๆเลยนะ แต่เหมือนจะไม่โดนนะผมโดนหมัดเสยกลับมานะ เอาล่ะตอนนี้ธงซ้ายก็เริ่มเสียท่าแล้วผมจะใช้ skill เลยหรือเปล่าฮะ คิดรอกำลังดึงอยู่ไม่ใช่คิดรอดิคิดล่างโอนิชิมะนะผมไม่มีรอนะรอไม่มา โอ้แล้วก็ skill ไปเลยนะผมกันไว้นะฝั่งซ้าย แล้วก็ skill อีกหนึ่งทีไม่โดนนะผม แต่วันนี้ติด boost พอดีฮะ มีทั้งบิ๊กมามีทั้งบทหนวดขาวบุกมานะผม พยายามจะขัดขวางให้ดึงธงเลยแล้วก็จัดการบิ๊กมัมไปได้ฮะ จากวันนี้หนวดขาวก็ใกล้ตายแล้วนะผมแล้วก็ skill ไปอืไม่โดนดิมัน dodge ได้นะผม โอ้โห แต่ก็ตายในที่สุดนะตอนนี้ธง D ก็ว่างเลยนะผม แต่เหมือนว่าทีมของคุณด็อกคิวเนี่ยจะมีอ่าคิดรอเหลือแค่ตัวเดียวนะผมสายวิ่งนะ โอ้โหอาจจะต้องไปการธงซ้ายก่อนหรือเปล่านะผมเพื่อความได้เปรียบ ตอนนี้ก็ยังสามต่อสองธงอยู่นะแล้วก็ skill มาเลยนะผมเรียกหินขึ้นมานะเอาเบอร์ไม่ได้ดึงนะผมติดสั่นแล้วก็ เต็มเต็มนะผมเอาเบอร์นะผมเก็บคิวไปได้นะ ติดสั่นอยู่พอดีนะผมแล้วก็ฟาดธรรมดาก็ได้ลูฟี่เสื้อเหลืองไปด้วยนะผม เอาล่ะตอนนี้มีหนวดขาวสองตัวในทีมนะแต่ว่าโซโลฝั่งขวานะผมเสียท่าไปแล้วนะ ศัตรูพยายามจะบุกทางฝั่งขวาผมแครกเกอร์ฮะ แต่ว่ามียามาโตะไฮบริดนะผมมาช่วยไว้ก่อนนะไม่ให้ดึงธงนะผม น่าจะดูเชิงกันอยู่แล้วก็ ฝั่งนู้นติดบูทฮะ แล้วก็ได้คิวไปด้วยนะผมแครกเกอร์ผมฮิวไม่ทันนะผมโดน โดนสาด skill ใส่ขนาดนั้นนะผม เอาล่ะตอนนี้ยังคุมธงอยู่หมัดเลยนะผมโอ้โห ยังไม่ตายเลยนะผมคุณด็อกคิว ฝั่งนู้นก็เหมือนจะดึงธงไม่ได้ด้วยนะ จังหวะนี้ติด boost แล้วนะผมเอสยามาโตะนะบุกมาทางฝั่งขวาผมเหลือแค่สิบวิสุดท้ายเท่านั้นนะ จะได้หรือเปล่านะผมดูทรงไม่รอดแล้วก็เรียบร้อยเลยผมอีกหนึ่งคิวนะเต็มเต็มหน้าเลยฮะ แล้วก็จบเกมไปนะผมได้ เอ็ม วี พี ด้วยผมแต้ม หกพัน นะเกมแรกนะผม โอ้โห มาดูเกมที่สองกันดีกว่านะผมก็มาด่านเดิมเลยนะแต่ว่าตอนนี้นะผมดูฮะฝั่งตรงข้ามนะผม <laughs> พี่ชิลลี่ชาแนลนะผมโอ้โหหยิบมาเป็นเบตตี้กับเอสยามาโตะนะฮะฝั่งนู้นมีเอสยามาโตะอ่าสองตัวเลยนะผม มาดูฝั่งคุณด็อกคิวบ้างนะผมมีเป็นโอเด้งนะผมวิสต้าบิ๊กมัมนะแล้วก็หนวดขาว EX นะผมฝั่งนู้นเอสยามาโตะสองตัวนะผมแล้วก็ยามาโตะไฮบริดหนึ่งนะแล้วก็นิกานั่นเองนะ มีแววว่าทีมของคุณด็อกคิวเนี่ยจะได้ธงกลางสูงมากเลยนะผมตรงธง C หรือไม่ก็ธง B นะมาดูว่าใครจะได้ธงก่อนนะผม meta นี้เนี่ยใครได้ธงก่อนถือว่าเปอร์เซ็นต์ชนะเนี่ยสูงมากเลยนะฮะแล้วก็ตัวละครอย่างโอเด้งใน meta นี้เนี่ยก็น่าสนใจเอาเรื่องเลยนะผม มาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะผมพี่ชิลิเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะ โอเค ready นะผมเริ่มเกมมาแล้วนะคุณด็อกคิวเนี่ยน่าจะดึงธง E ก่อนนะผมได้แล้วแล้วก็โอเด้งแล้วก็พุ่งไปแล้วนะผม แล้วก็ได้ธงด้วยฮะเรียบร้อยนะผมแล้วก็คุณด็อกคิวพยายามจะไปเติมนะ skill หินขึ้นมาช่วยนะผมนิกาฝั่งตรงข้ามก็พยายามจะมาแย่งธงนี้เหมือนกันนะแต่ว่าโอ้โห skill มาตาทั้งคู่ผมไม่โดนใครทั้งนั้นนะเมื่อกี้ ไม่โดนนิกะนะผม แต่ว่าจังหวะนี้เอสยามาโตะนะผมมาช่วยนิกะไว้นะตอนนี้แย่แล้วนะผม แต่ว่าเอสยามาโตะ skill ใส่คุณนกคิวไม่โดนนะผมแถมไม่ติดสถานีต่างหากฮะแล้วก็เรียบร้อยไปจนได้ครับผม skill หินมาช่วยนะฮะอันนี้กะยังไม่ตายนะผมตอนนี้ แต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่ารอดนะฮะเนี่ย โอ้โหเอาติดซันอีกต่างหากนะผมเรียบร้อยแล้วดูทรงแล้วก็ skill ใส่ยัดหน้าไปเลยนะผมไม่โดนนะผมนี่กะ perfect dodge ได้ฮะ เหมือนจะหายติดสั่นทันพอดีนะผม แต่ว่าดูทรงแล้วรอดยากนะผมเลือดเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ เอาล่ะตอนนี้คุณด็อกคิวพยายามสแปมนะผมตีธรรมดาค้างนะใส่นิกาผมเอาแต่ว่าแต่ติดสั่นจังหวะนี้ก็เรียบร้อยเลยนะผม โอ้โห แต่ว่าโอ้โหเอาละ จังหวะนี้เอสยามาโตะก็ยังมาเสริมนะผมแถมยังมีไฮโดไฮบริดนะดึงธงแต่ว่าไม่รอดนะผมติด boost พอดีนะ จังหวะนี้เอสยามาโตะต้องพยายามดึงธงให้ได้เพราะสถานการณ์ธงตอนนี้เนี่ยคุณด็อกคิวเนี่ยนำสี่ต่อหนึ่งธงนะผม โอ้โหแต่ว่ายังติดสั่นอีกต่างหากนะ เรียบร้อยนะผมเกือบตายฮะ แต่เปลี่ยนเป็นยามาโตะได้ก็ไม่รอดอยู่ดีนะผม damage แรงมากฮะ โอ้โห อาจจะหินสองก้อนหรือเปล่านะผมหนวดขาวอีกตัวหนึ่งน่าจะ skill ช่วยด้วยนะผม อ่าตอนนี้คุมธงอยู่หมัดเลยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามตอนนี้ยังไม่เห็นหยิบสายวิ่งมาเลยนะผม อาจจะไม่มีนะฮะผมมีเอสยามาโตะนะฮะ ค่อนข้างจะรอดยากเลยนะผมต้องดึงธงให้ได้นะแต่ว่าตอนนี้สี่ต่อหนึ่งธงแล้วด้วยนะผมโอ้สามต่อสองธงนี้ว่าไปอย่างนะฮะ แต่ว่าเวลายังเหลือนะผมหนึ่งนาทีฮะ แต่วันนี้คุณด็อกคิว skill หินไปช่วยเพื่อนเลยนะผมว่าธงนู้นเนี่ยโนเนียกันมากเลยนะผม ฝั่งตรงข้ามก็พยายามจะกระจายตัวนะฮะ เพื่อนเราเนี่ยก็ตายไปทีละคนแล้วนะผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามติด boost ฮะ สถานการณ์ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามนะผมพยายามจะโถมมาแล้วนะผมแล้วก็ได้ธงไปแล้วนะ สามต่อสองธงแล้วก็ไฮโดก็โดดมาฝั่งขวา จังหวะนี้ไม่น่ารอดหรือเปล่าแต่ว่ามีเอสยามาโตะมาด้วยนะผมพอไปทอสสวยผมแล้วก็ skill เข้าไปฮะ ไฮโดไฮบริดไม่รอดนะผมแต่ว่าบิ๊กมาฝั่งเราตายแล้วนะผมโอ้แต่ว่าเกตโทนเนี่ยโดนดึงไปเยอะมากเลยนะเวลาเหลือแค่สิบกว่าวิเท่านั้นนะผมต้องกันให้ได้ฮะ เอาล่ะจังหวะนี้ผม skill มาแล้วนะโอ้แต่ว่าโอ้โหโดน spam skill รัวๆเลยผมเกือบตายแล้วฮะแล้วก็กลางหินพอดีนะผมโอ้โหทันหรือเปล่านะผมแล้วก็เฉียดฉิวเลยนะผมโอ้โห แม่ สุดยอดนะจะได้ เอ็ม วี พี ไปของคุณด็อกคิวนะ โอ้โหมาดูกันว่าเขาฆ่าไปเท่าไหร่หรือว่าเติมเกรดธงไปเท่าไหร่นะ โอเค ต้องบอกเลยว่า <laughs> พี่ชิลิไม่รอดนะครับผมนี่ฮะดึงธงหนึ่งนะผมค่าสี่นะแล้วก็เติมเกรดธงเนี่ยสี่นะผมแต้มเนี่ย แปดพันหกร้อย เลยนะผมสุดยอดมากเลยนะ
เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย
โอเคมาดูเกมที่ สาม กันดีกว่านะฮะก็มาอยู่ในด่านของมารีนฟอร์ดนะผมทีมคุณด็อกคิวเนี่ยมีเป็นหนวดขาวสามตัวเลยผมมีลูฟินิกะด้วยนะแล้วก็ตัวละครมาแรงอย่างนามิบุกนะผมฝั่งนู้นเนี่ยก็มีหนวดขาวเช่นกันนะฮะมาดูว่าฝั่งนู้นเนี่ยหยิบอะไรมาก่อนนะผม ฝั่งคุณด็อกคิวเนี่ยหยิบมาเป็นหนวดขาวสองนะผมแชงฟิล์มเลสหนึ่งแล้วก็นามินะ ในส่วนของฝั่งนู้นผมหนวดขาวสองเช่นกันนะผมนิกะหนึ่งแล้วก็อุตะนั่นเองนะผม มาดูว่าใครจะได้ธงกลางไปก่อนนะผมแต่ว่ามีแววว่าจะเป็นฝั่งนู้นสูงมากเลยนะฮะ โอ้โหด่านแบบนี้นะผมหรือว่าแชงอาจจะพุ่งไปเอาธงกลางก็ได้นะผมแต่ดูทรงแล้วอุตะน่าจะถึงก่อนนะฝั่งนู้นนะผมอาจจะเสียธงกลางไปนะฮะ แล้วก็เสียหรือเปล่านะผมเหมือนจะยังไม่ได้ฝั่งนู้นธงกลาง คุณด็อกคิวพยายามจะมาช่วยเลยนะ แล้วก็ได้ธงกลางไปด้วยนะผมสวยงามอะ แล้ว skill สองไปเอ้าได้ kill อีกต่างหากนะผมเรียบร้อยนะผมอุตะ โอ้จังหวะนี้แต่ว่าโดนนิกะนะผม skill ใส่ไปผมแชงเราตายฮะ ตอนนี้สามต่อสองธงแต่ว่านิกะพยายามจะป่วนเอาธงคืนให้ได้นะ โอ้โหแต่ว่ามีนามิช่วยแบบนี้ <laughs> นามิช็อตพ่อไปนะผม โอ้แต่ว่าโอ้โหโล่สามตัวพยายามจะบุกมาเอาธงกลางฮะตอนนี้ แต่ว่าคุณด็อกคิวก็ยังยืนไหวอะ ยังเอาอยู่นะผมแล้วก็เรียบร้อยไปผมนิกะนะ โดนฆ่าไปโดยคุณด็อกคิวนะผม แล้วก็พยายามสาด skill สองนะผมเอาหินขึ้นมาฮะนิกะฝั่งเรามาช่วยแล้วนะผม แต่ว่านามิฝั่งเราตายไปแล้วด้วยนะผม แล้วก็ skill หนึ่งโดนแต่ว่าไม่ตายอะ ยังสามต่อสองธงอยู่นะผมตอนนี้ นามินี่คือช่วยคอยสกัด skill สกัดการเดินของพ่อฝั่งนู้นเยอะมากเลยนะผมแต่ว่าตอนนี้นามิตายไปแล้วนะ ไม่เป็นไรผมเรามาพร้อมกับหนวดขาวสามนิกะหนึ่งนะผมแล้วก็เก็บนิกะฝั่งตรงข้ามไปได้แล้วด้วยนะผม แต่ว่าคิงจะมาเอาธงนะฝั่งนู้นยังไงจังหวะนี้ โอ้นิกะ <laughs> ไม่ใช่นิกะเลยพ่อนะผมพ่อเยอะมากแล้วก็ได้ kill ไปอีกนะผมใช้ skill หนึ่งนะ โอ้โหคิงตายเลยนะผม โอเคเอาโถพยายามจะใช้ skill สองแต่ว่าโดนสกัดเอาไว้ก่อนนะ โอ้แถมยังโดนอุตะพุ่งใส่อีกฮะ อาจจะเสียธงกลางหรือเปล่านะผมแบบนี้แย่แน่นอนนะ เมฆของนามิมาช่วยแล้วแต่ว่าโอ้โหไม่ทันนะผม ฝั่งข้ามดึงธงเร็วมากฮะ โอ้โถมกันเยอะนะผมแล้วก็เอาละฮะเดือนที่สุดท้ายนะผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ธงกลางไปด้วยนะผมสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยน่าจะแย่แล้วนะ อ่าแล้วคุณด็อกคิวไม่หยิบมาเป็นคิดรอนะผมเพราะว่าอาจจะหยิบมาเป็นพ่อก่อนเพราะตอนนี้เนี่ยฝั่งเราเนี่ยไม่มีสายโล่เลยนะผม ถ้าได้ธงกลางมาเนี่ยพ่อก็อาจจะจำเป็นเหมือนกันนะแล้วก็ skill สองไปเลยนะผมฝั่งตรงข้ามดึงธงฮะ แต่ว่าจะเสียหรือเปล่าครับเนี่ยไม่เสียธงซ้ายนะผมแต่ว่าตอนนี้เสียธงกลางไปแล้วฮะ เอาล่ะตอนนี้ลูฟี่เสื้อเหลืองก็งัดพ่อไปหนึ่งศพนะผม แล้วก็มีบิ๊กมัมอีกต่างหากนะฮะโอ้โหแย่แล้วยี่สิบกว่าวินะผม ต้องดึงธงนี้เท่านั้นแต่ว่าโอ้โหไม่เห็นอนาคตเลยอะ อาจจะไม่ทันหรือเปล่านะผมผมเรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห สิบกว่าวิเท่านั้นนะผมแล้วก็อืม skill ใส่เข้าไปผมอย่างน้อยก็เอาคิงลงไปด้วยผมลงนรกไปด้วยยังไงห้าสี่สามโอ้โหสองหนึ่งไม่รอดนะผมแม่แต่ว่าได้ เอ็ม วี พี ไปผมถ้าชนะนะ <laughs> แต่ว่าแพ้แบบเฉียดฉิวนะผมเกมพลิกนะผมโอ้โหก็ถือว่าสุดยอดแล้วผมสำหรับพ่อบูตันนะผม rank เนี่ยแต้ม เก้าพัน เลยนะผมโอ้โห rank นี้นะถือว่าคุณด็อกคิวเนี่ยถือว่าเอาเรื่องอยู่นะผมก็อย่าลืมไปติดตามคุณด็อกคิวด้วยนะวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ